โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดูรถทรงคลาสสิกบ้างนะครับ อ่ารถในตำนานนะจ๊ะ Yamaha SR สี่ร้อย นะครับ เป็นรถในฝันของคนหลายๆคนเลยนะคันนี้ สี่ร้อยซีซี สูบโตนะครับ ลูกเดียว ลูกเบอเริ่มเทิมนะครับ ตัวนี้ ลูกน่าจะ แปดสิบ มิลใช่ไหมไม่แน่ใจนะ ใหญ่มาก ล้อก็เล็กๆนะครับ ตามสไตล์นะครับ SR สี่ร้อย มือหนึ่งนะครับ ในโฉมปัจจุบันนี้แบบ โอ้โห ราคาแบบ แพงมากๆนะครับ ไฟก็ยังเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ไฟกลมๆนี่มันแบบคลาสสิกจริงๆ ยางนะครับ ยางแบบ Scrambler ป่ะ มาดูใกล้ๆนะครับ ล้อจะเป็นซี่ลวดนะครับ ลักษณะแบบนี้ เครื่องมันจะแบบ โห เป็นเอกลักษณ์เลยใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ยามาฮ่านะครับ ถังเล็กๆนะฮะ แต่สูบตัวโตนี่เสียงมันแบบแน่นตึบตับเลยนะครับ สตาร์ททีนี่ ถ้าเด้งกลับนี่ฟาดตีนตัวเองได้เลยนะครับ สูบมันโตเนาะ แต่เสียงมันแน่นดีจริงๆนะครับ นี่ท่อเมกาโฟนนะครับ อันนี้ก็จัดทรงเนาะ เบาะก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้นะฮะ ถังยังสวยอยู่เลยเนาะ โอ้โห โดยรวมประมาณนี้นะครับ ท่ออย่างใหญ่นะครับ ท่อใหญ่มาก มาดูท่อใหญ่ๆ อ่า สวยๆนะครับ ผมชอบนะครับ คือหลายๆแบรนด์น่ะ มีตัวต้นแบบก็ SR สี่ร้อย เนี่ยแหละนะครับ เป็นตัวต้นแบบ แล้วก็เอามาทำตามๆกันไปนะฮะ ถังเล็กๆเรียวๆ ขี่แบบกินลมชมวิวนะครับ สูบเดียวสูบโต ผมว่ารอบสูงนี่ มือชานะครับ มันน่าจะสั่นน่าดูเนาะ เผื่อมีคนอยากรู้นะครับ เสียง SR สี่ร้อย เป็นไง เป็นของ เป็นรถของลูกค้าทางร้าน อ่า U-Turn Shop นะครับ โอเคนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาถ่ายคลิป ให้ชมกันนะครับ สหายคนรักรถเหมือนกันเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ